ตั้งแต่ใช้ไพรเมอร์ของ Mille ตัวนี้คือจะบอกว่าการแต่งหน้าของหนิงเนี่ยดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมากๆ เพราะว่าอะไรใช่ไหมคะ เพราะไพรเมอร์ตัวนี้เนี่ยมันเป็นตัวบำรุงแล้วก็ช่วยเบลอรูขุมขน ใครที่ชอบการแต่งหน้าแบบธรรมชาติลุคแบบ healthy healthy นะคะนี่อยากจะแนะนำมากๆ ตัวนี้เป็นไพรเมอร์ของ Mille คือราคาไม่ได้แพงมากนะคะ ทุกคนราคาหลักร้อยเอง คือจิ๋วแต่แจ๋วนะใครที่แบบว่าแต่งหน้าไม่เก่งเนี่ยหนิงแนะนำเลย
นะ
ตัวนี้นะคะมันจะเป็นไพรเมอร์ที่ช่วยเบลอรูขุมขน
ช่วย
แล้วก็ช่วยทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเนียนนะคะ ทุกคนคือหนิงชอบมากเหมือนเราแบบใส่ฟิลเตอร์เลยนะทุกคน เนื้อครีมของเขาเนี่ยเป็นสีเบจเกลี่ยง่ายนะไพรเมอร์ของ Mille เนี่ยเขาจะช่วยปรับสีผิวหน้าของเราเนี่ยให้สว่างกระจ่างใสเหมือนเป็นการเบลอรูขุมขนทำให้ผิวของเราเนี่ยสวยเนียนใสนั่นเองเพื่อนๆไม่ต้องกลัวนะว่ามันจะวอกมันจะเทาคือมันไม่ได้วอกไม่ได้เทานะหนิงเข้าใจนะทุกคน
ค่ะ
ตัวเนี้ยเขาเป็นไพรเมอร์ที่มี เอส พี เอฟ ด้วยนะคะทุกคนป้องกันแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ สิบห้า พี เอ หนึ่งบวกนะเมื่อก่อนเนี่ยหนิงก็ไม่รู้นะว่าก่อนจะแต่งหน้าเนี่ยเขาต้องมีการเตรียมพงเตรียมผิวหนิงก็ลงมั่วซั่วไปหมดเลยค่ะทุกคนหลังจากที่ใช้ไพรเมอร์ของ Mille เนี่ยคือจะบอกว่าแต่งหน้าติดทนแล้วแบบมันทำให้เครื่องสำอางของเราเนี่ยเรียบเนียนแล้วก็ติดทนนานยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะใครที่เป็นสิวผิวแพ้ง่ายก็สามารถใช้ได้นะคะทุกคนหนิงอยากให้เพื่อนๆแบบลองเปิดใจใช้เอ่อไพรเมอร์ของ Mille ดูนะคะทุกคนเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะเดี๋ยวหนิงจะแชร์พิกัดไว้ตะกร้าล่างซ้ายมือนะคะ